เมืองเลอซันมี แม่น้ำไหลผ่านอยู่แม่น้ำหนึ่งหมิงเจียงน้ำท่วมทุกปีครับ แล้วตอนหลังนั้น รัฐบาลจีนได้สร้างเขื่อน พอหลังจากสร้างเขื่อนขึ้นมานั้นก็เป็นบริเวณที่ไม่ถูกน้ำท่วมเช่นในอดีตปัญหาน้ำท่วมลดลงก็ทำให้ทางรัฐบาลท้องถิ่นนั้นได้เกิดความคิดครับว่าจะทำยังไงให้เกิดเป็นศูนย์การค้าจะทำยังไงให้ศูนย์การค้าอันนั้นมีเอกลักษณ์ครับถ้าเรามาเปรียบเทียบกับแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำบางปะกงหรือแม่น้ำแม่กลองเราก็จะเห็นนะครับว่าที่นี่นั้นวันนี้ก็คงต่างกันนะครับว่าริมแม่น้ำนั้นเขาทำเป็นสวนสาธารณะ พื้นที่สีเขียวยาวเป็นกิโลเลยครับแล้วในขณะเดียวกันก็ต่อเนื่องจากพื้นที่สีเขียวจากริมแม่น้ำนั้นก็ทำมาเป็นแหล่งที่เรียกว่าศูนย์การค้าเป็นศูนย์การค้าที่ส่งเสริมทางด้านวัฒนธรรม จีนนั้นวันนี้ก้าวไปไกลกว่าที่เราเข้าใจมากแล้วนะครับว่าเขาไม่ใช่แค่คิดถึงเรื่องเศรษฐกิจเขาคิดถึงเรื่องวัฒนธรรมเขาคิดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมที่เป็นธรรมชาติแล้วเขาคิดถึงความมีเอกลักษณ์ของคนจีนด้วยครับนั่นเป็นตัวอย่างที่ทำไมเราไม่คิด ทำไมเราไม่ใช้ในสิ่งที่เราไม่มีเหมือนกับรัฐบาลจีนการเกิดศูนย์การค้าแบบนี้ในประเทศจีนเขาทำกันได้อย่างไร แล้วทำไมมันมีศูนย์การค้าแบบนี้เป็นพันๆแห่งในประเทศจีนหลักสูตรง่ายๆครับว่ารัฐบาลจีนนั้น ให้ที่ดินครับ รัฐบาลจีนเวนคืนที่ดินขึ้นมาโดยรัฐบาลจีนจะเป็นคนเลือก ที่ดินตรงไหนที่มีทำเลที่ดี รัฐบาลจีนก็จัดที่ดินขึ้นมาสร้างถนนหนทางสร้างระบบสาธารณูปโภคทุกอย่างให้ครับ แล้วก็ให้เอกชนนั้นเข้ามารับช่วงไปทำ เอกชนนั้นนำ ระบบสาธารณูปโภคไปออกแบบ พร้อมกับสิ่งแวดล้อมแน่นอนรัฐบาลจีนต้องการก็คือหนึ่งต้องการให้เกิดธรรมชาติ ให้เกิดเป็นวัฒนธรรมแล้วทำให้เกิดเป็นสังคม เพราะว่าคนที่เข้ามาอยู่ในบริเวณนี้ เกิดเป็นสังคมเล็กๆขึ้นมาสิ่งเหล่านี้ถ้าเกิดว่าจะเอาไปทำในอาเซียนหรือทำในประเทศเราถามว่าทำได้ไหมทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับเพราะว่าทุกอย่างนั้นอยู่กันกับที่ว่ารัฐบาลเรานั้นสามารถที่จะกำหนด สามารถที่จะเลือก พื้นที่ทำเล แล้วก็สร้างสิ่งที่ประเทศจีนเขาให้ก็คือที่ดิน infrastructure แล้วก็สาธารณูปโภค แต่ที่สำคัญมากไปกว่านั้นนะครับ ก็คือเรื่องการโฆษณาครับ เรื่องการทำสื่อ วันนี้ถ้าสร้างขึ้นมาแล้วไม่มีใครรู้เลย คนก็คงไม่มา แล้วก็ศูนย์การค้าอันนั้นก็คงไปไม่รอด แต่วันนี้ประเทศจีนนั้นพร้อมไปด้วยการเตรียม พร้อมไปด้วยการจัดหา และพร้อมไปด้วยการสนับสนุนจากรัฐบาลนั่นเองครับ นั่นก็คือเรื่องราวของผมที่เลอซานในเมืองหนึ่งของมณฑลซื่อชวนครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการของเรา สวัสดีครับ